คลิปต่อเนื่องครับ ตอนนี้อยู่นี่แล้วครับ เลยมาออกนอกเมืองมานิดนึงครับ บ้านแห่งรัก จะอ่านเป็นบ้านแห่งรั้วเมื่อกี้บ้านแห่งรักครับ ซ้ายมือถ้าเลี้ยวก็ไปก็เป็นอำเภอภูเวียงกับอำเภอแม่จรินนะครับ ข้างหน้านะครับปั๊มปตทด้วยครับข้างหน้า ถ้าเลี้ยวนะฮะหมายถึงสามแยกข้างหน้าถ้าเลี้ยวครับถ้าไม่เลี้ยวก็101วิ่งตรงไปอำเภอเวียงสาแล้วก็แพร่แล้วก็ เด่นชัยนะแล้วก็เข้าอุตรดิตถ์ครับผ่านหลายอำเภอครับแต่จะบอกเป็นคลิปๆไป
เติมน้ำมันไหม
นะครับ
เติมน้ำมันไหมพีทีอยู่เมื่อกี้
ยังก่อนไหมหรือว่าราคาสูสีอยู่
ไม่ตามใจ
เดี๋ยวก็เติมทีเดียว นี่ปั๊มพีทีแต่ไม่มั่นใจว่า ถึงน่าจะถึงเด่นชัยแล้วโอเค นี่ปั๊มปตทตรงนี้อยู่ที่อำเภอดู่ใต้นะครับ อำเภอ ตำบลดู่ใต้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ101เรามารีวิวเริ่มต้นเลย เริ่มตั้งแต่น่านไปเลยครับคลิปที่2นะครับ ก็ ลงถ่ายแล้วก็ไม่ได้ลงเมื่อไหร่ครับต้องไล่ลำดับแล้วก็ค้างอยู่ในคลิปเป็นร้อยครับ นี่ ตอนนี้เวลาก็
เที่ยง45
ตอนเที่ยงนะเกือบบ่ายโมงแล้วครับนะเที่ยง48 45แล้วครับ นี่ก็บอกว่าเขตพระราชฐานครับนี่ อยู่ขวามือ ห้วย เซี่ยว ตอนนี้ก็ มัน เขาเรียกอะไรอ่ะฝนตกนะเมื่อวานก็ฝนตก จะเห็นว่าหญ้าแล้วก็ต้นไม้เขียวเริ่มเขียวจะหุ่มแล้วโอ้ยเคยมาครั้งก่อนนะ คลิปที่ผ่านมาเนอะสักเดือนสองเดือนแล้วนะ โอ้โหตอนนั้นต้นไม้เนี่ยไม่มีใบเขียวเลยนะเห็นแต่ แห้งเหี่ยวหญ้าไม่มีเลยนะ ดูแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะครับไฟไหม้ด้วยครับ แต่ตอนนี้เริ่มฝนตกครับภาคเหนือฝนตกแต่ตกไม่ได้ทุกวันนะเมื่อวานตกไปแล้วครึ่งวัน แล้ววันนี้ก็ไม่ตกแต่ครึ้ม บ้านคอวังครับตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับบอกสถานที่เรียบร้อยเลย ถนนหมายเลข101ครับอำเภอเวียงสาตรงไปครับบ้านดอนน้ำครกเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ <laughs> วัดป่าคอวังอยู่เทิร์นกลับมาฮะอยู่ด้านขวามือที่ ฝั่งอีกฝั่งนะครับ อยู่เทิร์นกลับแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ วังปลาปรีจาฟู้ดซีฟู้ดครับ <laughs> เกี่ยวกับปลาครับ ปลาน้ำจืดปลาหาปลาน้ำเค็มอะไรแบบนี้ครับ นี่ครับ คลิปเนี่ย ก็พยายามจะถ่าย5 6 7 นาทีครับไม่ให้เกินครับบ้านนาผาครับ อำเภอเมืองน่านอยู่ครับ จุดฝามือที่เป็นป้ายใหญ่ๆสูงๆจุดจอดพักรถ10 ล้อ บรรทุกน่านขาออกนะแต่ทำไมไปอยู่ฝั่งขวาครับขาออกน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับขาออกยังไงมันก็ไม่เข้าใจอยู่ครับว่าไม่เป็นไรฮะพูดตามที่เห็นเห็นอะไรพูดอย่างนั้นอำเภอเวียงสา16 กิโลครับอำเภอร้องกวางใน75ครับบ้านที่ตอนนี้ก็บ้านน้ำครกใหม่ <laughs> น้ำครกใหม่ นี่ แถวนี้ต้นจามจุรีเยอะเลยนะริมข้างทาง โรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนบ้านน้ำครกใหม่อยู่ขวามือฮะต้นสักเต็มเลยฮะในหน้าโรงเรียนนะ แถวนี้ไม้สักเยอะนะครับท่านผู้ชมไม้เล็กไม้น้อยครับเดี๋ยวนี้เท่าหน้าแข้งก็ตัดได้แล้วแปรได้แล้วนะ
เล็กๆเขาไปทำอะไร ต้นเล็กๆเขาไปทำอะไร
ได้รูปตามฝาบ้านไม้บอกว่าทั้งนั้นใครบอกความจริง <laughs> ผมไปนั่นก็เหมือนกันก็ไม่บอกความจริงแต่เราเห็นในต้นใหญ่ของเขา ในต้นเล็กๆเท่า นี้
โตไม่ทัน
โตไม่ทันใช้ เอาไปแปรรูปได้นะท่านาขานี่25 ปีนะบอกให้25 แล้ว30 ปีก็ลำต้น30 40ก็เท่าลำตัวเรา ลำตัวก็ถือว่าเล็กนะของไพรัตนี่ขนาดคนโอบ4 5 60 ปี แต่ไม่รู้เขาไปสัมปทานมาจากไหน ก็มีคนหามาให้เขา ส่วนไม้ที่แปรรูปทำฟงทำฝาที่ พิจิตรเอาไปยิงนะ ที่ อุตรดิตถ์เอาไปยิงเนี่ย ก็ไม้ต้นเนี่ยไม้เลี้ยง ทำออกมาเป็นขวาแล้วไม่เคยรู้นะ โอเคครับอบต.ตาลชุม วิทยาลัยเวียงสาอยู่นี่ครับวัดดอนชัยพระบาทอยู่ก็ซ้ายมือเหมือนกันครับ วันนี้เราต้องรีวิวฮะเรากลับไวๆครับบ้านวังม่วงฮะตรงนี้ฮะ นี่สภาพถนนดูตามที่เห็นนะครับ นี่วัดอะไรเนี่ยพญานาคยื่นออกมาเนี่ย ดูไม่ได้ครับ เพราะว่า รถเร็วครับแล้วมันโค้งด้วยครับกลัวพลาด เหยียบเดินฟุตบาทนี่เป็นเรื่องเลยครับระเบิดเลยล้อ นะแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับผมถ่ายไม่ได้ถือกล้องนะครับผมติดไว้หน้ากระจกรถ พูดอย่างเดียวครับเวียงสาอีก12 กิโลครับ ก็เวียงสากับน่านนี่ก็อยู่ไม่ไกลครับเวียงสานี่อยู่เขตจังหวัดน่านนะครับ ไม่ใช่แพร่นะไม่ใช่แพร่นะครับแพร่ <laughs> โอเคครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่ 1ครับ อีก10 กว่าวันก็เลือกตั้งแล้วครับนี่โรงพัก ไม่เข้าใจว่าโรงพักทำไมถึงได้เล็กขนาดนั้น นี่คือ เวียงสา12 11 กิโลครับ นี่ชุมชนคนเยอะบ้านเยอะบ้านคนเยอะ เวียงสา10 โล อันนี้ตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวดูคลิปใหม่ก่อนจะถึงก้าวตัวเมืองเวียงสาครับ